สวัสดีครับเกษตรนักพัฒน์ Channel วันนี้เราก็จะทำตำแจ่วนะครับ ตำแจ่วเราก็ตอนนี้ก็หุงข้าวไว้ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปในหม้อหุงข้าวนะครับสองใบ เราก็จะตำแจ่วกินกับ ไข่ต้มนะครับ แล้วก็ไข่เฮ้ย <laughs> ตำแจ่วกินกับไข่ต้มนะครับ แล้วก็เรากินง่ายๆ ก็มีแค่ตำแจ่วคั่วพริกตำแจ่วแล้วก็กินไข่ต้มแค่นี้แหละครับ ตอนนี้เราก็จะคั่วพริกเนาะก็มี พริกพริกสด อันนี้พริกพริกนี่จะไม่ค่อยเผ็ดนะครับ พริกจะไม่ค่อยเผ็ดว่าตำแจ่วมันจะอร่อย ก็มีพริกมีกระเทียมมี หัวหอมแดงเนาะแล้วก็มะเขือเทศ ใส่เท่าไหร่อันนี้ผมไม่มีปริมาณไม่มีกฎเกณฑ์นะครับก็คือตามใจชอบเลย นะครับ การตำแจ่วนะครับ นานๆทีจะได้ลงคลิปทำกับข้าวนะครับเพราะว่า จะถนัดคือตำแจ่วนะครับตำแจ่วมันก็ไม่มีอะไรมากมันก็แค่คั่วพริกกระเทียมหัวหอมแดงเนาะแล้วก็ มะเขือเทศนะครับ ส่วนเครื่องปรุงอื่นๆก็จะมี น้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้าแล้วก็ชูรสแค่นี้นะครับ ก็คือ แซ่บได้ครับแซ่บได้นะฮะ ครับเราก็มาตำแจ่วกันนะครับ เครื่องปรุงก็จะมี นี่ครับ พริก คั่วเนาะ อันนี้เราคั่วคั่วเสร็จแล้วเมื่อกี้ให้ดูแล้วตอนคั่ว มะเขือเทศคั่วลงไปด้วยกันนะครับก็จะมีหัวหอม คั่วลงไปด้วยกันนะครับ ก็จะมีกระเทียมคั่วลงไปด้วยกันไป ดู ก็ ก็จะมีนี่เลยครับ น้ำปลาร้าเนาะ แล้วก็ ชูรสแค่นี้เลยครับ เราจะตำพริกก่อนนะครับ เราจะตำพริกก่อน เว้ย กระเด็น ใส่ตา พริกนี้จะไม่ค่อยเผ็ดนะครับ พริกพี่สาว พริกไม่ค่อยเผ็ด ตำแจ่วมันจะอร่อย สากมันเบาครับ มันจะ <laughs> มันจะมันจะแหลกช้า โทษสากนะครับ โทษสาก จริงๆไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ทีนี้ก็ ใส่กระเทียมลงไป ตำกระเทียมก่อนนะครับ ค่อยใส่หอม กระเทียมผมคั่วทั้งเปลือกไม่ได้แกะ ปริมาณตามใจชอบนะครับ ใส่น้อยใส่เยอะแล้วแต่ ผมไม่มีปริมาณหรอก เอาที่สบายใจอะครับ ก็ตำกระเทียมก่อน เห็นไหมครับ เห็นป่ะ ทีนี้ก็ หอมแดง ผมขี้เกียจไม่ <laughs> ขี้เกียจไม่แกะเปลือกออกแล้วมาคั่ว แล้วพอมาตำค่อยมาแกะออก ผลจากของการขี้เกียจนะครับ ส่วนมะเขือเทศเราจะใส่ใส่ลงไปทีหลังนะครับ ไม่ต้องละเอียดมาก ใส่มะเขือเทศลงไป อุ้ยกระเด็น สุดท้าย น้ำปลาร้า หรือน้ำปลาแดก ใส่แต่พอเหมาะนะครับ ถ้าใส่มากบางทีมันมันจะเค็มนะปลาร้าน้ำปลาร้า แต่ผมใส่ ใส่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ตอนนี้เป็นน้ำปลาร้าตำแจ่วโดยเฉพาะ ใส่ตอนลงไปด้วย นี่ครับอุ้ย นี่ครับตอนตอนปลาร้าหรือว่าตอนปลาแดกนะครับ ครับ ก็ใส่น้ำนิดหน่อย ใส่ไม่เยอะครับเดี๋ยวเค็มแค่นี้ หนังยางอยู่ไหน เออหนังยางหาย เอาวางไว้นี่ก่อนเนาะค่อยหาหนังยาง นี่เลยครับสุดท้าย แต่ผมใส่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ไม่เยอะนะ บางคนเขาใส่เป็นช้อน แค่นี้แหละครับ ชิม โอเคครับ แซ่บครับ ได้กลิ่นปลาร้าไหมครับ หอมมาก ไม่มีใบผักชีครับ เพื่อความสวยงาม แต่มันจะกินเนาะไม่ต้องสวยงามขนาดนั้นก็ได้ แต่ตกแต่งด้วยใบผักชีมันจะสวยงาม เมื่อกี้ไม่เห็นเลียช้อนนะครับ เนี่ยครับตำแจ่วตำแจ่วนะครับ สูตรนักพัฒนะครับ ก็ง่ายๆครับ ก็จะคั่วพริกพริกสดเนาะไม่ค่อยเผ็ดนะมันจะอร่อย แต่พริกพริกของพี่สาวจะไม่ค่อยเผ็ด ก็จะมีคั่วพริกคั่วกระเทียมใส่ลงไปเนาะแล้วก็ต้นหัวหอมนะครับ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็มีน้ำปลาร้าแล้วก็ผงชูรสแค่นี้แหละครับตำแจ่วสูตรนักพัฒยังไงก็ฝากกด ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ